สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้โอนุพลตันบินค่ะทีมงานอสมทชุมพรและอสมทหลังสวนนะคะเราอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรค่ะเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับท่านผู้อำนวยการนะคะวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรนี้นะคะสวัสดีค่ะท่านผอคะ
สวัสดีครับพี่โอครับ ก็งานนี้นะครับเป็นงานสำคัญยิ่งนะครับของปวงชนชาวไทย ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลนะครับ เดือนกรกฎาคมซึ่งวิไลได้จัดงาน พิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้นรวมทั้ง จัดมหกรรมวิชาการงานเกษตรโกครั้งที่เก้า ครับวันนี้เราใส่เสื้อเหลืองกันมาทั้งหมดนะครับ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ และในงานนี้มีกิจกรรมนะครับดีๆหลายอย่างนะครับ กิจกรรมแรกก็คือการเปิดมหกรรมวิชาการงานเกษตรโกครั้งที่เก้านี้แหละนะครับ และก็อันที่สองคือไป ร่วมกันเปิดนะครับ อาคารหอพักพระดาบสนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งโครงการ อาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางพระดาบสนะครับวิทยาเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรนั้นนะครับ ซึ่งเสร็จสิ้นแล้วตอนนี้นะครับ พร้อมให้นักเรียนนักศึกษาได้เข้าไปอยู่นะครับ อย่างมีความสุขและอบอุ่นนะครับ วันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีนะครับ ใช้โอกาส งานวันนี้เพื่อจะเปิดโครงการดีๆนี้ให้กับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ค่ะ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะอันนี้คือรายละเอียดงานคร่าวๆเท่านั้นนะคะแล้วที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของเราค่ะคืออะไรคะท่านผอคะ
ครับอันนี้นะครับเราได้ รับความอนุเคราะห์จาก สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องห้านะครับ ได้อนุเคราะห์นะครับ ชุด พระราชกรณียกิจนะครับ ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ท่านได้พระราชทานไว้ให้ที่จะทำสารคดีนะครับ มีทั้งหมด สิบแปด ตอน แล้วก็ได้มาเปิดอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรณวันนี้เวลานี้นะครับ แล้วเป็นครั้งแรกและแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้ออกสู่สายตาประชาชนนะครับ ก็เป็นเกียรติแก่ชาววิทยาลัยเกษตรและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ในช่วงนี้เดี๋ยวให้ท่านผอค่ะได้เชิญชวนนะคะให้พี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวชมงานชมเทศกาลนะคะกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ
ครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ได้มาร่วมงานในระหว่างนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ งานก็คือเก้าถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ งานมหกรรมวิชาการและมีผลิตภัณฑ์มีนวัตกรรมต่างๆของนักเรียนนักศึกษาของชุมชนนะครับ ที่มาร่วมจัดนิทรรศการทางวิชาการนะครับ
ค่ะนะคะก็ขอบคุณท่านผอที่มาให้รายละเอียดข้อมูลกันนะคะในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นิทรรศการค่ะโรงเรียนพระดาบสนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นนิทรรศการนะคะที่น้องๆค่ะนักเรียนนักศึกษานะคะได้จัดกันเอาไว้แต่ทีนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนพระดาบสนะคะว่าเรียนอะไรแบบไหนอย่างไรบ้างสวัสดีค่ะ ค่ะให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับชื่อนายธีรพงศ์วัฒนเกษม
ค่ะตอนนี้มาเรียนที่โรงเรียนพระดาบสเนี่ยเป็นรุ่นที่สองแล้วใช่ไหมคะเรียนอะไรบ้างคะ
ช่างเชื่อม ช่างไฟ ช่างยนต์ ไม้ อะไร
เรียกว่าเป็นสาขาช่างหลักเลย ใช่ครับ นะคะสิบช่างสิบอย่างก็คือเน้นการปฏิบัติใช่ไหมคะ ค่ะแล้วเรียนที่นี่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างอธิบายความรู้สึกให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันหน่อย
เพราะว่ารู้สึกภูมิใจและ ดีใจมากๆครับที่ได้อยู่ในโครงการของในหลวง เพราะว่า ที่แล้วก็ครอบครัวส่วนใหญ่ของเพื่อนๆก็ไม่มีฐานะอะไรกันมากมาย ก็เลย สิ่งที่ช่วยลดภาระพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็เลยได้โครงการนี้มา
ค่ะแล้วคิดว่าเมื่อเราจบจากที่นี่แล้วเราจะไปต่อยอดเราจะได้ทำอาชีพด้านไหนยังไง
ส่วนตัวผมแล้วผมถนัดไปทางด้านงานเชื่อมครับผมผมว่าจะเข้าไปอยู่ใน เกี่ยวกับโรงงานเชื่อม
ค่ะแล้วอยากจะฝากอะไรให้กับคนที่สนใจที่อยากจะมาเข้าเรียนนะคะที่โรงเรียนพระดาบสแห่งนี้บ้างคะ
สำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรได้เลยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่เรียนฟรี มีทุกอย่างให้ฟรี ทั้งค่าอยู่ค่ากินเสื้อผ้า มีทุกอย่างฟรีทุกอย่างครับทั้งอุปกรณ์อะไรเราก็คือครอบครัว
อืมค่ะเรียกได้ว่าแบ่งเบาภาระของครอบครัวนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะได้รับโอกาสนะคะได้เรียนรู้นะคะเอาขอเสียงน้องๆทุกคนนะคะจะ ขอขอบพระคุณนะคะที่มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะของโรงเรียนพระดาบสนะคะอ่ะเดี๋ยวให้สัญญาณนะคะหนึ่งสองสามสี่แล้วขอบคุณไหว้ด้วยกันนะคะค่ะหนึ่งสองสาม
ครับ นี่นะครับสาธิตทางด้านของการเชื่อมนะครับการเชื่อมของเก้าอี้อาจจะดูว่าทรงมันแปลกๆนะครับตรงที่ว่ามัน เองออกนะครับดูจากลักษณะมันได้ แต่จริงๆแล้วที่ทำให้มันแทงแบบนี้ครับเพื่อให้มันช่วยในการรับน้ำหนักได้ดีขึ้นครับผม มันจะไม่ตรงแบบนี้เพราะว่า คนนะครับส่วนใหญ่เขานั่งกันจะชอบแบบนี้ครับ ถ้าเราทำแบบลงอะจะยักหงายได้ แต่แบบนี้มันจะช่วยให้ไม่ยักหงายครับ อันนี้เป็นทางด้านของค้อนนะครับผม เป็น งานต่อไปในงานต่อไป ค้อนที่สามารถใช้ได้จริงนะครับ
การใช้งานจริงเลย
อันนี้เป็น เสียมนะครับ ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ทั้งขุดดินได้ทั้งแทงปาล์มก็ได้นะครับ
น้องเข้าไปช่วยถือเพื่อนให้เพื่อนเลยค่ะ
ปาล์มชาว เป็นงานเชื่อมเหมือนกันนะครับ เป็นงานเชื่อมนะครับ อาจจะไม่สวยมากนะเพราะว่าเพิ่งมาอยู่ได้แค่เดือนสองเดือน ส่วนทางด้านนี้เป็นงานไม้ครับผมเป็นเก้าอี้ไม้ ก็อันนี้จะเป็นการตอกโดยมีตะปูแค่บนเท่านั้นนะครับ ทางด้านล่างนี่จะเป็นการล็อกแบบ เจาะเข้าไปครับเป็นการล็อกของไม้ครับ ก็แค่นี้ครับเพราะว่ายังเพิ่งมาอยู่ได้แค่สองเดือนครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ผมครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในซุ้มอีกหนึ่งซุ้มกิจกรรมดีๆนะคะ ในงานเกษตรตะโกค่ะคุณผู้ชมคะนะคะ แล้วก็มีผลงานค่ะของน้องๆนะคะ จากวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวแล้วก็ได้บอกค่ะว่ามีอะไรอย่างไรนะคะ มาจัดแสดงโชว์บ้างเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนพลเด่นศรีมาจากวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับอยู่ชั้นปวชหนึ่งครับ
ค่ะวันนี้เอาอะไรมาบ้างคะ
นี่ก็มีแกงไตปลาแห้งครับแกงไตปลาแห้งก็เป็นเนื้อปลาที่เราคั่วแล้วเรานำเนื้อออกมาแล้วเราคั่วให้แห้ง คั่วจนแห้งยิ่งแห้งเท่าไหร่ก็จะแห้ง
ค่ะ
แล้วก็ มีลูกชิ้นปลาสมุนไพรมาจากปลาน้ำเขียวปลาน้ำเขียวจาก ชุมชนท่าลีครับ การปลูก บ้าน
ค่ะนะคะ แล้วคือโป๊ะปลาเนี่ยน่าจะเป็นของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ครับ อันนี้เป็นเนื้อปลาแปรรูปจากน้ำมาจาก ภาคใต้ แล้วก็มี โป๊ปลาทำจากเนื้อปลาที่ผสมกับแป้งมันสำปะหลัง แล้วใส่กับ
อืม ค่ะ
ข้าวเหนียวนึ่ง
อืม ค่ะ อย่างเงี้ยชุดหนึ่งมีสองลูกน้องหยิบมาโชว์ให้หน่อย อันนี้คือสำเร็จรูปนะคะ ก็ อ๋อไปทอดก่อน อันนี้ปกติมันไม่แข็งหรอคะ
เราต้อง แป้งตามที่แห้งแล้วก็
อืม
ก็ทอด
ก็หั่นหั่นเป็นชิ้น
แล้วแต่ตามที่ชอบ
ๆอ่า มาดูผลงานค่ะนี่ ขออนุญาตชิมให้ดู อันนี้คือจากชุดนี้นะคะ อันนี้จากชุดนี้ อ่า อื ม อร่อยค่ะ นี่เป็นปลาในพื้นที่ในท้องถิ่นถูกไหมคะอืมขายเท่าไหร่เอ่ย
หนึ่งร้อยบาทครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลองมาค่ะ มาชิมก่อนก็ได้ แล้วก็อุดหนุนกันได้นะคะ